อืมพ่อมด จะเอาครับ มึงนี่หลายทีแล้วนะคาถามีคาถาแยกร่าง มีคาถาแยกเงา แยกเงาแยกร่าง แยกเงาแยกร่าง แยก เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ อยู่ในเกม Blackmoor สองนะครับ part ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นะครับ เข้าเกมกันเลยแล้วกันนะครับ กับตัวละครพ่อหนุ่มสปาร์ต้าเหมือนเดิมนะครับ เราจะให้พ่อหนุ่มสปาร์ต้านะครับ เป็นตัวละครหลักในการ ดำเนินเรื่องนะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ part ก่อนๆที่ผมคิดว่าเกมมันจะจบเร็วแล้วผมเล่นคุณลุงไปอะนะครับ ขออภัยจริง นะครับ แต่ในเมื่อ ด่านมันยังไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้น part ต่อๆไปผมขอเล่นพ่อหนุ่มสปาร์ต้ารัวๆเลยนะ แต่คุณลุงผมขอ ขอไม่เล่นต่อแล้วกันนะครับ ขอโฟกัสที่ตัวละครหลักครับ มาเล่นตัวละครอื่นละ เล่นพ่อหนุ่มสปาร์ต้าคนเดียว โอ้โหขอโอ้โหทุบหัว ทุบหัว อือหือ รุนแรงมาก เลือดลด โอ้โห มีระเบิดก็ไม่บอก มาดิ โอ้โหกระโดด โอ้โห โดดฟันหัว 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 แทง แทง กระจุย กระจุย ถ้า อือหือ ไม่ตายอีก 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 ฟัน อุ้ยอุ้ยท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไร โดดได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ เออโอ้โห ระเบิดอย่างต่อเนื่อง ระเบิดอย่างต่อเนื่อง อืมจะอะไรเก่งกัน เก่งกันจัง เก่งกันจังเลย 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 มาดิ มาดิ มันมีระเบิดเห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ยว่ามีระเบิดอะ เห็น เอื้อ โอ้โห เก่งจัง เก่ง เก่งไปละ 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 โอ้ยเลือดลดอย่างต่อเนื่อง โอ้โห บิ๊กบอส โผล่มาเร็ว เร็วกว่าที่คิด เร็วกว่าที่คิด หลบดีๆ โอ้โห อย่า อย่าคอมโบดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอื้อ อืม เกิดมาใหม่ อีกหนึ่งชีวิต อุ้ยเอ้ย เอ้า ทำไมอยู่ดีๆมันหายไป เฮ้ย ล่องหน มันยังไม่ตาย มันล่องหน โห มีโหมดล่องหน ก็ไม่บอกกัน ไม่บอกกันเหรอ โอ้ย ระเบิด ระเบิด ระวังด้วยนะ ระวัง ระวัง เออหือ โดนสิครับ โยนไม่ดูเพื่อน ทับท่าอะไรอะท่าอะไรอะโอ้ล่องหน ล่องหน เดี๋ยวเดี๋ยวหลบกันหลบกัน เอื้อ โอ้โห โดนเฉย ล่องหน ล่องหน แล้วคิดว่าเท่เหรอล่องหนแล้วคิดว่าเท่ ล่องหนแล้วคิดว่าเท่ ล่องหนแล้วคิดว่าเท่เหรอ ล่องหนได้คิดว่าเท่เหรอ เท่เหรอ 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 ล่องหนได้อะ โถ่เอ้ย ไปต่อไหมเอาสุด สุดทางเดินเหรอ ยัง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  เฮ้ <laughs> เสียงหัวเราะคุณนั่น ชื่อน่าขยะแขยงซะจริงเลย อืมพ่อมด จะเอาครับ มึงนี่หลายทีแล้วนะ คาถามีคาถาแยกร่าง มีคาถาแยกเงาแยกเงาแยกร่างแยกเงาแยกร่างแยกแยกได้ไงแยกได้ไง ปั่นปั่นเหรอปั่นปั่นประสาท โชะเทะเอาให้ตายเอาให้ตายมีตัวดึงอยู่ข้างบนอะโดดไปเคลียร์มันก่อน อย่านิ่ง ตีไม่โดนตีไม่โดนเหรอตีไม่โดนเหรอมา โอ้โหอย่าโยน เออโยนทำซากอะไรล่ะมัน ไม่ตายอีกเหรอโอ้โคตรเสียดาย อืม กันอยู่อีก อะไรอยู่ดีๆกันอยู่กันอยู่กันอยู่เอาไม่ตาย โอ้โหวิ่งผ่าวิ่งผ่าวิ่งผ่า เออมันใช้ท่าใช้ท่าอืมหลบไม่ทัน reload ช้า reload ช้ากว่าที่คิด อืม เรียบร้อยเหรอ เอ้า ผ่านเหรอเนี่ย ไอ้นี่คือบอสเหรอ ตายแล้ว โอเคนะครับ ก็ สำหรับแบ็กมัวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ภารกิจหน้า จะเป็นยังไงไว้ค่อยมารับชมต่อ ทุกคนได้ยินเสียงหมาไหมฮะ ถ้าทุกคนไม่ได้ยินทุกคนลองใส่หูฟังดูนะ ตอนนี้เสียงหมาดังมากเลย เนี่ยหมากัดกันอยู่หน้าบ้านนะ นี่ครับ โอเค เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน part หน้าครับ ผมว่ามันจะน่ารำคาญไปเพราะว่าเสียงหมามันดังมากเลย นะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ อยากสนับสนุนการทำคลิปของเรานะครับ สามารถ โดเนทได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอ หรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าผมว่างครับ โอเค บายครับ